หมกปลาซิวและตำบักหุ่ง ไอ้เคนตอนนั้น ไอ้เคนมันบ่ แล้วเราก็จะไปจวดจ้าดต่อนะ กรุงเทพฯนะ บ่แม่นพี่น้องเฮานี่ล่ะ พี่น้องเฮานี่ล่ะ จักมันไผ เราก็จะไปดูแม่ตีตำบักหุ่งกันนะครับ มันคือตกบึ้มลงกัน ตำบักหุ่งเด้อ ตำรวจ ตำรวจ
เออ สวัสดีครับ หัวหน้าสอนอยู่ในห้องบ่
เรามาเบียร์ เรามาเบียร์
เลย
เบียร์ เบียร์ เบียร์
เบียร์หยังก่อ
เบียร์บักเขือ บักเขือ
มี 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 อันนี้หัวหน้าสอนต่อตอนน่ะ
เอ้ย เคนไงหนุ่ยลงมาแน่ เออ เคนไงหนุ่ยลงมากินนำปิ้นหมู่อีปอแน่เนี่ย เอาสิเมือแหละเด้ <laughs> บักพริก เอ้ย แดงๆ แต่บักพริกพี่น้องมาเนี่ย
ตำบักหุ่งแซ่บๆ ห้องแม่ตีนะคะ จวดๆ ค่ะ
จ้า จวดจ้า
จวดค่ะ ตี้คนเดิมเจ้าเก่า
อยู่กับแม่ตี้นี่แหละพี่น้อง
แม่ตีตี้นี่นะคะ แม่บ้า แม่บ้า อบต. ค่ะ
พริกสดๆ เลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ พริกสด บักหุ่งสด
บักหุ่งก็สดไหมพี่น้องเนี่ย ปลูก
สดเบิดค่ะ สดเบิด บักหุ่งสด พริกสดค่ะ บ่สดในจักคนเพราะว่าเก่า
<laughs>
แซ่บค่ะ แซ่บ ตำให้มันเข้ากันเด้อค่ะ การตำวิธีตำค่ะ
เพิ่นมายั่วเนาะ
ค่ะ
ยั่วเนาะ ยั่วเนาะ ยั่ว ยั่ว ยั่ว
เข้ากันค่ะ
ยุบลง
บ่ค่ะ อยู่ก่อน เอาโคกเล็กก่อนค่ะ อันนี้จวดจ้าดจักหน่อยค่ะ
กินกับหมกปลาซิวเด้อพี่น้อง
อันนี้ก็สิหัวหน้าเต้าค่ะ เพิ่นบ่กินเผ็ด เพิ่นเป็นเบาหวาน
บ้าหาเว้า <laughs> เราเว้าไปเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าซี่เขาไปสอนตัวบ่กินเผ็ด บ่อึดต้องหุงกินเนาะแม่ตี้เฮาเนาะ บ่หุงซะมันหลายเลยมื้อนี้
หลายตัวได้เบิด บักหุ่งหลาย นี่ค่ะ เบิ่งเลยค่ะ หุ่งค่ะ จานมาจากค่ะ
เบิ่งเด้อพี่น้อง หุงนี่นั่นก็ได้ หุง มะละกอเยอะเลย เต็ม
ได้แล้วบ่ ได้แล้วบ่
ได้แล้ว นะ จวดๆ ลงพี่น้อง เผ็ดๆ บาดนี้ สูตรเผ็ด สูตรบ่เผ็ด
ค่ะ อันนี้เผ็ดจักหน่อยค่ะ เผ็ดจักหน่อย เอามาเผ็ดให้ก่อนค่ะ
นี่ก็พริก
คุณพี่กูผดมาแล้วเนาะ บัดนี้เนาะ สวัสดีค่ะคุณพี่ ถ้าเห็นผู้ชายเนี่ยบ่ได้เด้
สั่น มันเปเล่เนาะ สเปรย์
แม่น อันนี้บ่เผ็ดค่ะ อันนี้บ่เผ็ดค่ะ ตาไม่ค่ะ คนละโคกค่ะ เพราะว่า
สูตรว่าเผ็ด
สูตรบ่เผ็ดค่ะ
เอาพริกหาหน่วย
พริกสามหน่วยค่ะสูตรนี้แม่นค่ะ
สามหน่วย
อันนี้ให้เยอะเต่าค่ะ
โอ้ยมันมีดคืองามได้แม่ เครื่องไว้ดี
มีดก็สวยค่ะ มีดสวยปลาลูกคอกซื้อฝากนี่ละค่ะ
เออว่ะ
มรดกปลาลูกคอกตอนนี้
บ่ได้ไปเบิ่งงานเนาะปีนี้เนาะ
ไป
มีเงิน
บ่ได้ไปเลยบอก
ปีหน้าพุ่นละ
จะมาสั่งบอกเป็น
ปีหน้ายังไป
บอก ไปเลย ใช้หลังว่าหน้าได้แล้วบ่
ไปแล้ว กินข้าวกล้องมาแล้วเตรียมดำน่ะ เขาก็เลิก
จ้า
ขึ้นไปเอิ้นเล่าขึ้นไปเอิ้นเล่า
ฮะ แม่
อย่าพาไปอย่าพาไปเสิร์ฟ
ตำให้แล้ว
อย่าพาไปเสิร์ฟ อย่าพาไปเสิร์ฟ เว้ยก่อนให้ปอลงมาแล้วก่อน
อืม เยื่ออันนี้ยังแซ่บ
อย่าพาเสิร์ฟอย่าพาเสิร์ฟ
เดี๋ยวนะคะ
เรื่องอะไรรู้เปล่าค่ะ เมื่อไหร่จะบ่ ฮะ โอ้มีงานต่อ
ก็สิเอาในหุ้มไปเด้อค่ะเด้อ
ครับครับ
บ่เป็นหยังเด้อ
หาพี่ปอยหมดแล้ว ได้แล้ว แล้วได้แล้ว น้องมี่ น้องมี่นะ ผมว่าน้องมี่ไปปลูกก็ได้กินอยู่เด้ ออกหมากเสยน่ะ ไปปีกายนี่
แม่อามบ่ได้มานำโตบ่ อันนี้ให้ อันนี้เบิ่งเด้อ สิบอกเด้อ
ครับ
อันนี้ขาว อันนี้มันเป็นปลาซิว ปลาขาวเด้อ
ปลาซิวปลาขาว
สอนมาเบิ่งกันน่ะ สิบอก เออ บอกยายเต้าก็ได้
อันนี้เด้ ใหญ่นี่เด้
อันนี้มันเป็นปลาขาวมนเด้อ
ขาวมน
อันนี้มันเป็นปลาซิวหางแดงที่บ่ขมนั่น หอมๆ นี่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 
เออ บางหางแดง
นี่นี่นี่
มันๆ น่ะ
เด้อ เออ นี่เด้อ ในถุง
เออ ในถุง
นี่นี่ เอา
อันนี้มันขาวมนใหญ่
ถ่ายรูป ถ่ายรูป อันนี้ปลาซิวหางแดง แม่บ้านนี่มักปลาลูกคอกน้อย เขาจะเอาเขาไปส่งคนงานให้เจ้านาย ฝากบ่ได้ เห็นคนละหม่อง อันนี้ปลาขาวมนค่ะ ปลาขาวมน
ขาวใหญ่ ขาวใหญ่
อันนี้ขาวใหญ่ขาวมนค่ะ ปลาซิวใหญ่ ปลาซิวอ่าวก็มีค่ะ นี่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  บ่ นั่นล่ะข้าว นี่ที่เผาเด้อ พากันกินบ่เบิดดอกเหลียวเบิ่ง เออ มาลูก
เอา
ไปส่งบ่
เอาขึ้นไปส่งเจ้านะ เอาขึ้นไป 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 ลีลาอีหลีแม่ใหญ่นี่ บ่อยากคุย ย้านพี่บังคับ
เซ็นงานแล้วก็เลยว่าเดี๋ยวพี่ต้องเซ็นงาน
เอาจะเอาข้าวยังไป
ย้านพี่บังคับ
กองอยู่
อันนี้ปลาซิวหางแดง
สิฝากการศึกษา มีห่อหนึ่งให้เขากินน้ำแนว
ย้านพี่บังคับ ย้านพี่บังคับ
อันนี้เผ็ด อันนี้บ่เผ็ด
เอาบ่เผ็ดให้เรา
เอาไป
เอาบ่เผ็ดให้เราไป
เอาเยอะนะ เอาหมกปลาซิวหมกหนึ่ง เราไปฝาก
เอาเป็นหมกเลยบ่
แม่น
อันนี้ปลาซิวหางแดงนี่ให้เราเด้อ
ใส่เลย
เอา 7 นาทีแล้วพี่น้อง จวดจัด ฮัลโหล ไทย ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล
โอ้ ฝรั่งเนี่ย ฝรั่งบอกนำเฮา ฮัลโหล ไทย
เนี่ยมันมีกินใบตอง
บราซิล เอาไปเป็นหมกเลย นั่นแหละ
อันนี้อัน
สองหมกไปเลย
นี่เด้อ
ขอบคุณพี่ออสซี่นะ ออสซี่
อันนี้ปลาซิวหางแดงเด้อ ไว้หมู่เจ้ากิน
ออสซี่
เอาเยอะ เอามาในจานเดียวเต่าแล้วไหม
เออ อยู่คนเดียวหรอก
เอาเจ้าบ่ไปฝากป้าอ้อยนำจักหมกบ่ เจ้าสิกินป้าอ้อย สอขอเจ้าจ้ะ
โอ้ย เอาไปให้มันสิมีได้เว้า
กันสิฝากครับ กันสิฝากป้าอ้อย ฝากให้พ่อไอ้แก้วซะ
เออ
เอานี่เด้อ อันนี้ปลาซิวหางแดง
พ่อไอ้แก้วซะ มันนั่งกินอยู่หั่นนะ
เออ ไป มา พากันลงมากินเด้อ แม่ไปส่งเขาคนงาน แม่นั้นเป็นคนสาธารณะ
สาธารณสุขบ่เจ้านะ
บ่กินเขาก็อยู่ได้ดอกเจ้า ว่าจะข่อยภูมิใจแล้วว่าจะเฮ็ดให้ผู้เจ้าได้กิน คน
บ่อย่างไรหมกแกง
ห่วย ว่ากันปั่นกันไม่กินแรงเด้อ เขาบ่เบิดนะ บอกออดบอกตาสอน ตาสอน เจ้าได้ยินข่อยเว้าอยู่บ่นี่
ได้ยิน ได้ยินแล้ว ได้ยินอยู่
เออ
ยาก
อย่าลืมเด้อ
ไฟช็อตนะแม่ ไปเห็นนำคอมพิวเตอร์ยามกินข้าว
แม่นอยู่ เอ้า
เป็นยากเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งในแม่บ้าน
เออ มันเป็นปลาขมน
เจ้า เจ้ามาเบิ่งใน เจ้าบอกว่าเบิ่งในแม่บ้านหมกมาเพื่อผู้ชายคักๆ แม่ญิงบ่ได้เด็กเด้อนี่ บอกเข้าไป
<laughs> แต่ไหนเนี่ย ปลัดเบื่อหน้าข่อย เขาบ่มากินนำ นี่ก็หนีจากข่อยบักโด่ง ไปบ่โลด บ่ได้ง้อ เว้ย มีปลาจะทง โอ้ย หมกละ 20 เด้อพี่น้องเนี่ย ให้ดูท้าย แม่งเต็มมึงบาดนี้ โหลดเพลงบ่เนี่ยนี่ โอ้ ปลาจิแหลมก็มีพี่น้อง ปลาจุดแหลมพี่น้อง ปลาอิหยัง ปลาจันแหลม สิซอยเอาสี่ 20 บาทเด้อพี่น้อง เขาว่ากินปลาน้อยนี่แก้ปวดแข้งปวดขา เสริมแคลเซียมแม่นบ่ พี่น้องเอ้ย <coughs> เกษตรก็บ่เว้านำข่อย ธุรการแม่บ้านก็หนีข่อยเบิดล่ะ ปลัดก็บ่มากินข้าวนำข่อย นิติกรก็หนี ว้าย ง้ออยู่ตั๊ว ข้าวก็มี หมกปลาก็มีพี่น้อง แซ่บ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง กินข้าวก่อน แซ่บๆ